ปิดตำนานพระเอกดังมานพอัศวเทพเสียชีวิตในวัย 86 ปี เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าของวงการบันเทิงครับโดยเฉพาะวงการภาพยนตร์ไทยที่ล่าสุดเพิ่งจะมีการสูญเสียอีกครั้งกับข่าวเศร้าของการจากไปของอดีตพระเอกหนังไทยคนดังอย่างมานพอัศวเทพซึ่งจากไปอย่างสงบเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 สิริอายุรวม 86 ปีซึ่งเรื่องราวข่าวเศร้านี้ครับทางเพจดาราภาพยนตร์ได้แจ้งข่าวไว้โดยทีมงานข่าวดาราภาพยนตร์โทรสอบถามกับคุณเอบุตรสาวคนโตของอามานพได้รับข้อมูลว่าคุณพ่อเพิ่งฉลองวันคล้ายวันเกิดไปเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาอายุ 86 ปีหลังจากนั้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคุณพ่อมีอาการปวดท้องก็ไปตรวจก็พบว่ามีนิ่วในกระเพาะจึงเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคนิ่วในกระเพาะอาหารที่อักเสบและมีการติดเชื้อลามไปในกระแสโลหิตคุณพ่อเสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลทหารเรือสิริอายุรวม 86 ปีโดยมีกำหนดสวดพระอภิธรรมพันจ่าเอกมานพอัศวเทพณวัดเจ้าอามถนนบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม 2566 และพิธีฌาปนกิจวันอังคารที่ 31 ตุลาคมเวลา 17 นาฬิกาณเมรุวัดเจ้าอามประวัติของมานพอัศวเทพนั้นมีชื่อเล่นว่ายะเกิดที่กรุงเทพมหานครจบการศึกษาจากโรงเรียนจ่าทหารเรือสัตหีบเคยทำงานอยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดเป็นพลขับประจำตัวของจอมพลถนอมกิตติขจรได้รับยศเป็นพันจ่าเอกมานพเริ่มเข้าวงการภาพยนตร์โดยใช้ชื่อว่านาวินเทพโยธีแสดงเป็นพระรองเรื่องแรกคือนางสมิงพราย 2506 ต่อมาแสดงเป็นพระเอกในเรื่องพิชิตทรชน 2507 แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จจึงเป็นดาราสมทบอีกในเรื่องเพชรน้ำผึ้ง 2508 ต่อมาก็แสดงภาพยนตร์เรื่องหลังเลือดแดนสิงห์ 2512 กระทั่งพลเรือโทบัณฑิตสุวงศ์แนะนำให้ไปพบกับเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภานุพันธ์ยุคนกับหม่อมปริมบุญนาคจึงให้แสดงเป็นพระเอกคู่กับสุธิตาพัฒนุชในเรื่องละครเล่พร้อมกับเปลี่ยนชื่อมาเป็นมานพอัศวเทพเรื่องละครเล่เข้าฉายเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2512 ชื่อของมานพจึงเป็นที่รู้จักมากขึ้นแต่ภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงให้อย่างมากก็คือชู้ของเปียกโปสเตอร์เข้าฉายเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2515 จากนั้นมานพอัศวเทพก็รับแสดงภาพยนตร์เรื่อยมาซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบทพระรองดาวร้ายโดยมานพได้รับรางวัลตุ๊กตาทองดาราประกอบชายจากเรื่องเงาราหูปีพ.ศ. 2519 มานพอัศวเทพมีชื่อจริงว่าวิริยะจุลมกรชื่อเล่นชื่อยะเกิดเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2477 จบการศึกษาจากโรงเรียนจ่าทหารเรือที่สัตหีบรับราชการเป็นทหารเรืออยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดและเป็นพลขับประจำตัวของจอมพลถนอมกิตติขจรโดยได้รับตำแหน่งยศพันจ่าเอกก่อนเข้าสู่วงการบันเทิงบังเอิญในปีพ.ศ. 2505 นั้นด้วยการพบกับสนานคราประยูรเจ้าของนครพิงค์ภาพยนตร์ที่ร้านตัดผมโดยใช้ชื่อในวงการบันเทิงว่านาวินเทพโยธีก่อนที่จะมีผลงานทางจอเงินครั้งแรกปีพ.ศ. 2506 เรื่องนางสมิงพรายประกบกับมิตรชัยบัญชาและตรึงใจวลัยลักษณ์ต่อมาจึงได้รับบทเป็นพระเอกเต็มตัวเรื่องแรกในปีพ.ศ.
2507 คือพิชิตทรชน คู่กับอมราอัศวนนท์ต่อด้วยเพชรน้ำผึ้ง 2508 สุดแผ่นดิน 2510 หลังเลือดแดนสิงห์ 2512 ประกบกับสมบัติ เมทะนี และเพชรา เชาวราษฎร์ขณะนั้นรับการแสดงได้ไม่เต็มที่เพราะยังรับใช้ราชการเป็นทหารเรือไปด้วยจนกระทั่งหม่อมปริมยุคนณอยุธยาซึ่งเป็นหม่อมของพลตรีเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคนได้ติดต่อให้เป็นพระเอกภาพยนตร์ของอัศวินภาพยนตร์ซึ่งเล่นละครเรื่องเล่กับสุทธิสาพัฒนุชร่วมด้วยดาราหน้าใหม่สมัยนั้นคือสายัณห์ จันทรวิบูลย์จารุวรรณ ปัญโญภาสและกนกวรรณ ด่านอุดมซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับรางวัลชมเชยกำกับศิลป์จากงานมหกรรมภาพยนตร์เอเชียแปซิฟิกครั้งที่ 15 ณ กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ในปีเดียวกัน จากนั้นเขาก็ได้เปลี่ยนชื่อในวงการมาเป็นมานพ อัศวเทพจนปัจจุบัน ต่อมาจึงมีผลงานตามมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งพระรองตัวร้าย จนได้รับรางวัลตุ๊กตาทองนักแสดงประกอบชายจากเรื่องเงาราหูที่กำกับโดยเปียกโปสเตอร์เมื่อปีพ.ศ. 2519 ชีวิตส่วนตัวนั้นสมรสกับคุณกุ้งสุนันท์จุลมกร มีบุตรและบุตรีทั้งหมด 3 คน รวมถึงมีผลงานทั้งแสดงภาพยนตร์และผลงานละครโทรทัศน์อีกมากมายทั้งนี้ super star dara ขอแสดงความอาลัยและเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของมานพ อัศวเทพและครอบครัวจุลมกรมาณโอกาสนี้ด้วยครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.